กินข้าวเสร็จก็ทำงานกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับผม
ทำงาน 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 ผสมปุ๋ยจ้า แล้วก็เอามาใส่ป่ายางเนาะค่ะ รอบก่อนที่ถ่ายให้รับชมก็เป็นป่ายางน้อย บัดนี้ก็สิมาใส่ป่ายางใหญ่ที่บ่ทันได้กรีดเนาะค่ะ ผสมปุ๋ยก็เป็นเคมีกับอินทรีย์เหมือนเดิมจ้า ผสมสองสูตรใส่กัน ทั้งอินทรีย์ทั้งเคมี ก็จะได้มีทั้งธาตุหลักธาตุรองเนาะค่ะ ก็สิได้บ่ต้องขาด <laughs> บ่ต้องขาดหยัง <laughs> นี่ค่ะ คนให้เข้ากันจ้า
สีดำนี่เป็นอินทรีย์นะพี่น้อง
สีดำเป็นอินทรีย์ สีขาว สีแดง สีเหลือง สิเป็นเคมีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกเนาะ โอ้ หนทางเปียกเบิด หนูก็เปียกคือกัน <laughs> นี่จ้ะ บรรยากาศ โอ้ น้ำตกค่ะ น้ำตก น้ำตก สวนหนูมีน้ำตกจ้า คุณน่ะ โอ้ ค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสิพาไปไสเนาะค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายเด้อจ้าพี่น้องค่ะ